Yo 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 สวัสดีครับคุณผมชื่อ Blasian ยินดีที่ได้กลับมาที่ช่องผม แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักคนใหม่นะครับอืม what สองวิดีโอที่สองใช่ ใช่ ผมกลับมาทำงาน มีงานเยอะ จะต้องทำหลายวิดีโอ โอเค ผมทำไนโตรออกไซด์ชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนเพิ่งลงไปโอ้วิดีโอนั้นเกือบตาย ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นไปดูนะครับ เกือบตายนะครับ ผมเกือบตายในวิดีโอนั้น แม่ง โอ้ยเพลงแบบนั้นนะ ผมบอกว่าต้องฟังประมาณสามสี่รอบ บางคนก็สองรอบสามรอบ อะไรทำนองนี้ต้องต้องฟังมากกว่ารอบหนึ่งถึงจะได้รู้ว่าพูดอะไรกันว่าถ้าสมมติฟังครั้งแรกพวกคุณจะไม่ค่อยพวกคุณจะจับได้ด้วยนะเออเขาคุยอะไรกับเขาพูดอะไรกันอย่างนี้อย่างนี้แต่จะจะไม่ได้ทุกทุกทั้งเพลงผมผมต้องกลับไปฟังอีกแต่นั้นเป็น react เอ่อ reaction เอ่ออย่างแรกของผมโอ้โอ้โอเค so แล้วก็หลังจากทำวิดีโอนั้นเสร็จปุ๊บผมคิดอยู่ว่า อืม จะทำอะไรอีก ใช่ไหมแล้วก็ผมจำได้ว่าในช่องผมเนี่ย มีแรปเปอร์หลายคนที่ผมชอบ แล้วก็ในคนนั้นเอ่ออีกคนหนึ่งก็คือพี่ Repaze ผมเคยคุยเขาครั้งเดียว ใช่เออผมเคยผมเคยคุยเขาครั้งเดียวแล้วผมถามเขาพี่เมื่อไหร่จะลงเพลงใหม่เดี๋ยวถ้าสมมติลงเพลงใหม่ก็บอกผมนะเดี๋ยวผมจะ react ให้ผมบอกโอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้แต่ ผมรู้เขาเป็นคนยุ่งมีงานเยอะก็ไม่เคยได้คุยกับเขาอืมผมจำได้ผมเคย react เพลงเขาในช่องผมนี่เกือบตายเลยเวลาเขาลงเพลงมาอย่างนั้นนะอู้พวกคุณก็รู้ Repaze แรปยังไง แต่วันนี้ผมไปผมไปช่องเขาไปช่อง YouTube เขาแล้วหาดูว่าเออจะจะ react เพลงอะไรเลย จะทำอะไรดี so ผมเจอเพลงนี้ Repaze บทห้าเอ่อภาษาอังกฤษ chapter five แสดงว่าเอ่อมันจะมีบทหนึ่งสองสามสี่ผมจะทำอันนี้ก่อนนะเพราะผมไม่รู้ไงแต่ผมทำอันนี้ก่อนนะ เพราะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเอ่อวิดีโอแรกในช่องของเขา ตอนเนี้ยแต่มีศิลปินคนหนึ่งเอ่อพิก P หก P หก นะ P เลขหก I C K นะ P หก so Repaze featuring P หก บทห้าเดี๋ยวถ้าสมมติพวกคนถ้าสมมติคนชอบ react อันนี้นะ ชอบวิดีโออันนี้นะเอ่อเดี๋ยวผมจะทำบทที่หนึ่งถึงสี่ให้วิดีโอแตกต่างกัน โอเค แต่วันนี้ทำบทที่ห้าก่อน แล้วก็ค่อยไปบทหนึ่งทำสี่แต่ถ้าสมมติวิดีโออันนี้มีคนชอบเยอะ เอ่อ ประมาณสัก ยังไงดียังไงดี ถ้าสมมติวิดีโอนี้มีประมาณสัก หนึ่งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไลค์ เดี๋ยวผมจะทำบทที่หนึ่งถึงสี่ โอเค แล้ว ถ้าสมมติทำแบบนั้นจะคิดว่าจะทำแบบ เออเดี๋ยวทำหนึ่งถึงสี่ให้ แต่ต้องวิดีโอนี้ให้สักประมาณหนึ่งร้อยไลค์ โอเค หนึ่งร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ โอเค เลิกบทแล้ว เลิกบทแล้วมามานั่งฟังเพลงกัน Repaze บทที่ห้า featuring P หก นั่งฟังกัน พี่ครับ อย่าอย่าฆ่าผมนะ อย่าฆ่าผมนะครับ โอเค Repaze and P หก chapter five อ่าบทที่ห้า
โย่ แรปกันแม่งอย่างเพียวพวกมึงแพร่มอย่างเดียวทอมหัวมึงโยกกันคอจะขาดคมสัตว์บาดมึงแม่งอย่างเคียวพวกกูไทยแรปแรปไทยเย็นแมนเนสเกลมึงแค่เศษสตังค์เล็กสัตว์เทียบระดับสเกลพวกกูแรปกันแต่ภาษาไทยล้วนมาตลอดวัดได้หมดทุกภาษาถ้าเกิดใครท้วงว่ากระจอกน้องกูของจริงพวกเนื้อล้วนมากระดอกสมองมึงกลวงไปไอ้หอกชอบเรือรั่วกันตลอดสลับสับยิ่งกว่าสับขาหลอกโดนกูสอกขาหลับอ่อนจอดรีบกลับไปหาหมอสัตว์ฟิปสับอัดสัมผัสแบบสองดอกอยากให้สอนบอกของหลอกมันได้เวลากำจัดคัดทิ้งต้องถอนออกกูทำแบบเก่าๆให้หายคิดถึงก่อนมาแบบเต็มๆ
ยาว อืม ชอบ beat beat นี่แบบ old school มาก อืม
อี พี นี้ชื่ออะไรมึงลองไปคิดหลังฟังกูจบทุกเพลงปล่อยให้บีทมันดังเข้าไปกระทบประสาทมึงหมดทุกเซลล์โอสคูลสัตว์กูจับมาปัดฝุ่นตบทุก
อืม
ทุยเป็นเครื่องจักรเรื่องเล็กยันเรื่องหนักในบางครั้งมึงเลือดออกจากรูจมูกมาเปื้อนปากเก็บ
เทน
อืม
ของตอนเพื่อนกับกูอัดเพลงตอนเพื่อนหลับเงื่อนไขกูผูกตายสุดท้ายมึงก็แค่เชื่อขาดจากขอนแก่นกูแบกกระเป๋าเข้ากรุงทำเพลงไม่ทำใจตั้งแต่กำไรไม่เท่าทุนอ่ะปล่อยเป็นซีรีส์นี่ไม่ต้องซีเรียสเด็กบอกว่าดีเยี่ยมแต่กูพรีเมียมมันเล่าชุนอ่ะไซเลสดังมันกำลังติดดาวหนึ่งเดือนสามอาทิตย์ใช้ชีวิตติดเมา
อืม อืม อืม
ชั่งน้ำหนักได้เท่ากับเหล็กสิบตันเลยไม่มีวันที่กูจะลดตัวลุงไปคุยกับพวกมึง เด็กสิยาวเจ็ดสิบราวกูทำรอบมันโอที
flow flow ดีมากเลยสักคนเนี่ย ถ้าจะ flow ได้ไปเลย
นามสกุลไม่โอชาแต่ของมันแรงจนโอดีกระท่อมกูฝาแดงกูไม่ได้ซิปเป็นโคดีสู้โอจีกับสหายเลยทำให้กูอารมณ์ดีมา
อืม
โยฟิปสัตว์กูมากับพีซิกศาสตร์สับแบบเกินพิกัด
ฟัก จับไม่กับเบสฟิปวางกับดักบอกกูจับฮิต
กากชิปอย่าทำเป็นจี๊ดอะถ้าได้แค่นี้อะ
กูขอเถียงเห็นมึงขอเสียงทีและไม่กลิปจับ
อืม
มีการกระจายนี่คนมันไฮเลยมาฟิปตามสไตล์
ร้อนอะไรมันจะเก็บทำด้วยกายจะไม่รู้ตอนไหนว่าจะตาย
ฟิปไปกิจวัตรตะบนเดนมันจะกระจายตอนเล่นสปีดไม่ได้กับมาแล้วอย่างกับไฟ
อู้
สาดสิลงมาระบายในสันดานคุณละอายไฟกูแรงจะทำใจมึงจะวาย
เออ โอ้ โอ้แน่นอนต้องต้องทำต้องทำบทอื่นแน่นอน โอ้โห ต้องทำบทอื่นแน่ ต้องทำบทอื่นแน่ เพลงแบบนี้นะครับ เอ่อเวลามีหลายบทอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เพลงคือต้องไม่ใช่เพลงที่แบบซีเรียสไม่ใช่ อันนี้เขาฟรีสไตล์สองคนนี้เขาฟรีสไตล์กัน แต่มีมีหลายมียังไงมีมีหลายบทฟรีสไตล์กัน คือ จะอธิบายยังไงเนี่ย ไม่มีความหมายอะไร แค่เขาฟรีสไตล์กัน พูดอะไรก็ที่ออกมาในสมองกันแล้วก็ นี่เกิดขึ้น แต่ โอเค ชอบชอบ beat beat นี้ไม่รู้ว่าเขา sample มาจากที่ไหนแต่ beat มันคุ้นๆ เหมือนในเอ่อเพลง old school hip hop มาก อย่าผมจำ beat ได้แต่ลืมแล้วว่า มาจากแรปเปอร์คนไหนที่นิวยอร์ก แต่ชอบ beat อ่าผมจะต้องทำแน่นอนบทที่หนึ่งถึงสี่ต้องทำแต่หนึ่งร้อยไลค์นะครับ สมมติวิดีโอนี้มีหนึ่งร้อยไลค์ แน่นอนผมจะต้องทำอยู่แล้ว ถ้าไม่มีหนึ่งร้อยไลค์ก็ไม่เป็นไร ผมต้องทำแน่นอน เพราะว่าอยากจะรู้แล้วว่าบทที่อื่นอ่ะ มันอย่างนี้หรือเปล่า โอเค so อันนะของ Repaze อ่าบท ห้า featuring P หก ผมชอบ flow P หก ด้วย อันนี้เป็นครั้งแรกได้ยินเขา flow ก็ดีด้วย ถ้าสมมติพวกคุณรู้จักเขา มีอะไรที่อยากให้ผม react เพลงเกี่ยวกับของเขาก็จัดมาเลยครับ ส่งมาให้ เดี๋ยวผม จะจัดให้ แต่ พูดอะไรอ๋อ พวกคุณบอกเวลาหน่อยว่าจะให้ผมทำไลฟ์ ตอนไหนที่ดีที่สุด ตอนกี่โมงที่ดีที่สุดพูด เห็นไหมตอนเนี้ยเช้าตอนนี้เพิ่งเที่ยงกว่า ผมจะตอนนี้เช้าที่เมืองไทย จะมืด ประมาณเที่ยงคืนกว่าที่เมืองไทยตอนนี้เพิ่งเที่ยงกว่า อืมก็ผมคิดว่าเวลาที่ดี ที่ต้องเป็นกลางคืนถึงที่โน่นจะเป็นตอนกลางวัน ผมคิดอยู่นะ แต่พวกคุณสะดวกแบบไหนก็บอกมา เพราะผมไม่รู้พวกคุณ จะนอนดึกหรือว่านอนเร็วอะไรทำนองเนี้ยโอเค ก็ช่วยผมหน่อยเพราะผมอยากจะออกไลฟ์ แสดงว่าถ้าผมถ้าสมมติพวกคุณอยากจะคุยกับผมก็คุยจากไลฟ์มาเลย ทำความรู้จักกันหน่อย โอเค so <coughs> แต่วันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอวิดีโอกันต่อไปนะครับ peace.